ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนต้องเร่งวิจัยสมุนไพรไทยให้หนักเพื่อผลิตยาไทยให้โลกรู้จักนะ <laughs> จะบอกให้ไทยเฮิร์บเซ็นเตอร์นนทบุรี
สมุนไพรไทย
ดังไกลไปทั่วโลกแล้ว
โลกนี้ไม่มีอะไรแน่ พันแปรเรื่อยไป ลำบากยากใจไม่ว่า
หนูหนูจงพูดสมุนไพรไทย
สมุนไพรไทย
ว้า <laughs> มันไปอาเซียนแล้วนะมันไม่อยู่แค่ประเทศไทยไง
มีผู้มาอบรมเรื่องสมุนไพรไทยฟรีที่วิสาหกิจชุมชนไทยเฮิร์บเซ็นเตอร์เมืองนนทบุรีเต็มทุกสัปดาห์ในเดือนนี้
กระทรวงสาธารณสุขมีนโยบายให้ทุกโรงพยาบาลในประเทศไทยเนี่ย เน้นมาใช้สมุนไพรไทยเพื่อดูแลสุขภาพคนไทย
แสดงว่าคนสนใจเรื่องสมุนไพรไทยกันมาก
จะพาเด็กๆนะครับนักเรียนในที่ผมสอนอยู่ค้นพบสิ่งที่ เป็นสิ่งวิเศษตรงนี้ครับ
แต่สิ่งเดียวที่ต้องเร่งทำให้เร็วให้มากให้หนักคืองานวิจัยในคุณสมบัติของสมุนไพรไทยแต่ละชนิด
ทุกวันนี้สมุนไพรไทยเราผสมจนมั่วกันไปหมดส่วนใหญ่หายแบบอุปทานคือกินในนี่แล้วหายความเชื่อมั่นเราไม่มี
เพราะจะเป็นความเชื่อถือและมั่นใจในการนำไปผลิตเป็นยาได้
การที่จะทะลุปลายทางปลายน้ำอย่างสมบูรณ์ได้ก็คือการสร้างความเชื่อมั่นครับโดยเฉพาะการสร้างความเชื่อมั่นกับแพทย์แผนปัจจุบัน
รู้แล้วว่าทำไมสมุนไพรไทยจึง
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าสมุนไพรไทยจะเด่นผงาดขึ้นมาได้ต้องมีมาตรฐานงานวิจัยรองรับขอรับ
พวกเราทุกคนจะรอวันนั้นนะ
จะบอกให้
ไปไหมหน้ามนละไปกับคำรณไม่นี่ ไปดูสมุนไพรดีๆน้ำเขามีผลไพร ดมก็ชื่นจิตอ่าหอมก็ชื่นใจต้องผลไพรเท่านั้น
ข่าวดีๆกับพี่คำรณของดีที่มีคุณค่าคือสมุนไพรไทยแต่ทุกฝ่ายต้องจริงใจผลักดันนะ <laughs> จะบอกให้วิสาหกิจชุมชนไทยเฮิร์บเซ็นเตอร์นนทบุรี
ดมก็ชื่นจิตอ่าหอมก็ชื่นใจต้องผลไพรเท่านั้น